ผิว sensitive skin ระคายเคืองง่าย หรือว่าผิวอ่อนแอต่างๆ กันแดดเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะถ้าเราไม่ทากันแดดเนี่ย รังสี ยู วี เอ ยู วี บี ในอากาศในแสงแดดนะทุกคนมันจะยิ่งทำร้ายผิวทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดอาการระคายเคือง พอระคายเคืองปุ๊บผิวก็จะ sensitive ง่าย แล้วมันก็จะเป็นเหมือนแบบวงจรอุบาทว์อะทุกคนทำให้ผิวเราเนี่ยไม่ดีขึ้นสักที
กันแดดเพื่อผิวแพ้ง่ายอ่อนโยนที่สุดของ เค เอ มาแล้วครับ
เขาผ่านการทดสอบ Hypoallergenic Test ภายใต้ลิขสิทธิ์จากประเทศฝรั่งเศสมาเรียบร้อยแล้วว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้ โดยการทดสอบของเขาเนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมของแพทย์ผิวหนังโดยเฉพาะเลยทำให้เราสามารถไว้ใจประสิทธิภาพความอ่อนโยนของกันแดดตัวนี้
ตัวนี้คือแบบสุดๆ ทุกคนมันบางเบามากๆ เหลวมากๆ แต่ด้วยความเป็นกันแดดสูตรอ่อนโยนนะคะ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ Physical อนุภาคเนี่ย non nano มันจะไม่ซึมเข้าผิว บอกตรงๆว่าหลังลงผิวเนี่ย ผิวมันจะมีความ bright ขึ้นนิดนึง ให้เวลาน้องซึมนิดนึงนะคะ finish หลังลงผิวจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ มีความฉ่ำๆเล่นแสง
แล้วผิว bright ขึ้นหนึ่งระดับ แต่ไม่วอกไม่เทา คุมมันระหว่างวันได้ดีเลยครับ ไม่มีแอลกอฮอล์น้ำหอมอ่อนโยนกับผิวสุดๆ ตัวนี้ very water resistant กันน้ำมาตรฐานระดับสูงสุด แปดสิบ นาทีเลยครับ
สารกันแดดต่างๆเนี่ย reef friendly ด้วยทุกคนก็สามารถไปดำน้ำได้ ทาไปเที่ยวทะเลได้โดยที่แบบไม่ผิดกฎหมายจากกรมอุทยานเลย
มีนวัตกรรม Ultra Lock Protect ช่วยปกป้องผิวจาก พี เอ็ม สองจุดห้า เสริมประสิทธิภาพการกันแดด และล็อกความชุ่มชื้นให้ผิวได้ตลอดวัน และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระเจ๋งๆ ถึง สี่ ตัว ช่วยลดผลกระทบจากแสงแดด